คนครับ ไม่ต้องหา fish game แบบนี้แล้วนะครับ เราหา พวกเราเคยหา แบบนี้แล้วใช่ไหมจำได้ไหม แต่ว่าวันนี้ ในถุงก็มี ทุกคนแค่กดเข้าไปตรงนี้ แล้วพิมพ์ว่า MUREBM ก็จะได้ชื่อแบบนี้นะครับแล้วก็ กดเข้าไป นี่แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อผมกดเข้าไปเลย นี่ นี่เห็นไหมทุกคน เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ทุกคนลองไปหาดูนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย